โอ้ยเจ็บนั่นนี่ พี่อูดันสั่นไปข้างหน้านู่นเลย หนูก็ดำก่อนเพื่อน
ต้องการทำให้นักท่องเที่ยวมันได้ได้เห็นว่าบนเกาะ ในฝั่งอันดาอันดามันนี่มันมีอยู่ที่เดียวเลยที่มันเหลือ นาอยู่เยอะ ประมาณแปดร้อยกว่าไร่ เพื่อนักท่องเที่ยวที่ว่าเขาเที่ยวทะเลแล้ว เพราะมันมีรอบเกาะ แล้วก็ จะได้เห็นนาด้วยเป็นที่ท่องเที่ยวครับ
ครับอ่าคนที่มาพักจะได้ทำกิจกรรมอะไรได้บ้างครับที่นี่
ก็คนที่มาพักก็จะได้ร่วมกัน ดำนา แล้วก็เกี่ยวข้าวในช่วงที่ว่าข้าวข้าวสุกก็เกี่ยวข้าวกัน ก็อยากให้นักท่องเที่ยว ที่ว่า อยากมาทดลองเก็บเกี่ยวข้าว และหรือว่าจะดำนาก็เรียนเชิญพอเรียนเชิญนะช่วงนี้ก็ นากำลัง เริ่มดำกันแล้วเริ่มดำกันบ้างแล้ว
ซึ่งยังซึ่งเกาะยาวน้อยยังคงรักษาความเป็นธรรมชาตินะความเป็นวิถีชีวิตของของชาวบ้าน นะครับมี การทำนาข้าวมีฝูงควายมี ก็ขอเชิญชวนมานักท่องเที่ยวมามามาสัมผัสวิถีชีวิตแบบบ้านทุ่งบ้านไร่
ก็อย่าง
ชมนาข้าวนะครับที่เกาะยาวแห่งนี้นะครับเกาะยาวน้อยนะครับ เกาะยาวน้อย ซึ่งมีชาวบ้านอยู่นะมีคงวิถีชีวิตแบบอนุรักษ์นะแบบอนุรักษ์ แล้วก็วิถีชีวิตชาวประมง